ชีวิตจะดีขึ้นทันทีแค่อยู่ห่างคน toxic ค่ะ ใคร toxic ตัดออกไปจากชีวิตได้เลยนะคะ หนีให้พ้นจากคนพวกนี้ค่ะ เพราะมันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะไปต้องเสียเวลาด้วย รู้หน้าไม่รู้ใจมีอยู่จริงนะคะ บางคนต่อหน้าคนอื่นทำตัวเป็นคนดี ลับหลังก็นินทายับเหมือนกันค่ะ ดูถูกคนอื่นแบบสนุกสนาน ดูถูกคนอื่นแบบเมามัน คนพวกนี้ไม่ได้รู้ตัวนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะทำให้คนอื่นดูแย่หรือมีความทุกข์ คนประเภทนี้ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ หลงตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุด ชอบเจ้ากี้เจ้าการ ชอบทำให้เกิดความขัดแย้งในองค์กร ทำเรื่องเล็กๆให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วชอบบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผิดตลอด เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสงสารจากคนอื่น เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของใครเลย ทำร้ายคนอื่นทั้งพูดและการกระทำอยู่เสมอ ตัดสินคนอื่นโดยยึดบรรทัดฐานของตัวเอง ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง ถ้าหนีได้หนีค่ะ